สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่แม่น้ำหนึ่งเล่านิทานค่ะ และนิทานดีๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะมาจากหนังสือนิทานอีสปก่อนนอน 250 เรื่องสำหรับหนูน้อยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ยังไม่นอนนี่หรอกำลังรอฟังนิทานจากแม่น้ำหนึ่งอยู่ใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่น้ำหนึ่งนะ จะเล่านิทานให้เด็กๆได้ฟังค่ะ คืนนี้แม่น้ำหนึ่งใจดี มอบให้ไป2เรื่องเลยดีไหมคะ ดีไหมดีไหม ดีใช่ไหมคะ งั้นมาฟังเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ชาวนากับลูกชาย ช้าอยู่ใยจ๊ะ เรามาฟังแม่น้ำหนึ่งเล่านิทานกันค่ะ ชาวนาคนหนึ่งนอนป่วยรอความตาย เขาเรียกลูกชายเข้าไปหาเพื่อที่จะสั่งเสีย
<coughs> ลูกๆเอ้ย เอ้ย ลูกเอ้ย ได้ยินพ่อไหม <coughs> พวกเอ็งน่ะ เข้ามาหาพ่อสิ มากันให้หมดนั่นแหละทั้ง3คนเลย
และเมื่อลูกๆทุกคนเข้ามากันครบ ครับพ่อมาแล้วอ่ะพ่อมาแล้วครับ มาแล้วครับพ่อ พ่อเรียกพวกเรามา มีอะไรเหรอครับ
<coughs> พ่อมีอะไรจะบอกพวกเองน่ะ หลังจากที่พ่อเป็นอะไรไป ถ้าพ่อตายไปน่ะ พวกเองจะต้องรักษา <coughs>
พ่อไหวไหมไหวไหมใจเย็นนะครับ
พวกเองต้องดูแลรักษาไร่องุ่นของเราต่อไปนะลูกนะ มันเป็นสมบัติที่ล้ำค่า และมีสมบัติซ่อนอยู่ในไร่องุ่นของเรานะลูกนะ <coughs> เอาเป็นว่า <coughs> มันมีสมบัติซ่อนอยู่ในไร่องุ่นของเรา ให้พวกเองหามันให้พบแล้วกัน
และไม่นาน พ่อของเขาก็จากพวกเขาทั้ง3คนไปอย่างไม่มีวันกลับ
พ่อครับพ่อ
พ่อฮะ
พ่อครับ
พ่อครับ
พ่อจากพวกเราไปแล้ว
พ่อครับ
พวกเราสัญญาครับว่าพวกเราจะดูแลไร่องุ่นของเราไว้เป็นอย่างดีครับพ่อ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
หลังจากที่พ่อของพวกเขาได้ตายจากไปนั้น พวกเขาก็เริ่มที่จะทำตามคำสั่งเสียที่พ่อของเขาได้บอกเอาไว้ ลูกชายแต่ละคนก็นำจอบนำเสียม เข้าไปขุดทุกจุดในไร่เพื่อค้นหาสมบัติตามที่พ่อของเขาได้บอกเอาไว้ก่อนที่จะสิ้นใจ แต่ทว่าหาอย่างไรก็หาไม่พบ ขุดเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จะขุดกี่รอบ จะทำสักกี่ครั้งก็ยังไม่เจอ จนพวกเขาโตขึ้นโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่กัน และแล้วพวกเขาทั้งสามก็ได้พบว่า องุ่นนั้นได้เติบโตไวมาก เพราะอะไรน่ะล่ะคะเด็กๆ ทราบไหม ทราบไหมคะ บางคนทายถูกต้องด้วยนะคะ เพราะได้ดินชั้นเยี่ยมค่ะ ที่ลูกๆนะคะ ทั้ง3คนนะคะของชาวนานั้น เขาได้นำจอบนำเสียมไปขุดดินนั่นเองค่ะ เป็นการไถนะคะ พรวนดินอย่างดีเลย นะคะทำให้พวกเขาค่ะ ได้เจอสมบัติแล้ว นั่นก็คือค่ะ ต้นองุ่นที่โตขึ้นอย่างสวยงาม และโตอย่างแข็งแรงด้วยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ลุ้นกันใหญ่เลยใช่ไหมคะว่าพวกพี่ๆ3คนนั้นเขาขุดอะไรกันและเขาจะเจออะไรใช่ไหมคะ ค่ะ เป็นการ พรวนดินนั่นเองค่ะ บางทีนะคะ สมบัติที่ล้ำค่าก็ไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบเงินทองเสมอไป แต่กลับกลายเป็นนะคะ ต้นองุ่นที่ออกดอกออกผลนะคะ ไปขายได้แล้วก็แถมยังกินได้อีกด้วย ค่ะ และนิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆได้รู้ว่า สมบัติที่แท้จริงอาจไม่ได้มาในรูปแบบเงินทองนั่นเองค่ะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนิทานชาวนากับลูกชายนั่นเองค่ะ และนะคะ เรื่องถัดไปเรื่องอะไรคะ อยากฟังหรือยัง ง่วงกันไหมคะ ง่วงไหม ยังไม่ง่วงใช่ไหมคะ ว้าว รอฟังเรื่องที่2จบก่อนใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวจะนอนกัน โอเค ได้เลยจ้ะเด็กๆ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามาฟังเรื่องที่2กันค่ะ กับชื่อเรื่องที่ว่า แมวในคราบหมอ โอ้ จะเป็นอย่างไรนั้น มาฟังแม่น้ำหนึ่งเล่านิทานจ้า มีเจ้าแมวตัวหนึ่ง ได้ยินเสียงนกในกรงร้องโอดครวญเพราะมันป่วย เจ้าแมวเห็นเป็นโอกาสดีเลยที่จะได้ใกล้นกและจับกินเป็นอาหาร เสร็จฉันแน่เจ้านก ว่าแล้วเจ้าแมวมันก็เริ่มแผนการของมันทันที เจ้าแมวปลอมตัวเป็นคุณหมอ พร้อมพกไม้เท้าและกระเป๋ายาติดตัวไปด้วย โอ้โห เด็กๆคะ เจ้าแมวนี่เจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะคะ ไปฟังกันต่อค่ะ เจ้าแมวจะทำยังไงต่อคะ ไปฟังกันค่ะเด็กๆ และเมื่อเจ้าแมวไปถึงยังกรงนก มันก็เคาะกรงนกเรียกเจ้านกแล้วก็คอยถามไถ่เหมือนห่วงใย
อาการของเจ้าเป็นยังไงบ้างเหรอ
เอา
สวัสดีเจ้านก <laughs> ฉันน่ะเป็นหมอนะ ฉันดีใจที่จะช่วยพวกเธอให้หายป่วย ให้ฉันได้รักษาอาการเจ็บป่วยของพวกเธอนะ เดี๋ยวฉันจะดูแลเป็นอย่างดีเลย
ตกลงไหม เดี๋ยวฉันจะดูแลแล้วก็รักษาให้เอง เด็กๆว่าเจ้านกเชื่อเจ้าแมวที่พูดไหมคะว่าจะรักษาจริงๆ เชื่อไหมคะ ลองทายกันดู อ้าว มีทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อใช่ไหมคะ ใช่ไหม อ๋อ ถ้าอย่างนั้นค่ะ แม่น้ำหนึ่งเฉลยนะ ค่ะ เจ้านกรู้ทันค่ะ ว่าหมอคือแมวที่ปลอมตัวมานั่นเองค่ะ จึงรีบตอบไปว่า พวกเรายังสบายดี และจะสบายดีมากกว่านี้ ถ้าเจ้าแมวออกไปไกลๆ ไม่ต้องมาสนใจพวกเรา อย่ามาหลอกกันซะให้ยากเลย ฉันรู้ว่าเธอเป็นแมวที่ปลอมตัวมาเป็นหมอ จิ๊บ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 ฉันกับเพื่อนน่ะ รู้ว่าเธอเป็นแมวมาหลอกฉันกับเพื่อนไม่ได้ผลหรอก กลับไปซะเถอะเจ้าแมว เด็กๆหลายคนทายถูกด้วยใช่ไหมคะ เจ้านกทั้งสองรู้ทันเจ้าแมวค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะ สนุกไหม สนุกกันเลยใช่ไหมคะ และนิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆได้รู้ว่า รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีค่ะ เด็กๆคะ ถ้ามีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้นะคะ ต้องระวังตัวไว้ให้ดีนะ อย่าเพิ่งไว้วางใจหรือเชื่อใจใครง่ายๆนะคะ ดูดีๆก่อนนะคะ จะได้ปลอดภัยนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะ นิทานทั้งสองเรื่องก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่านะคะเด็กๆจะชอบแล้วก็สนุกกันค่ะ คืนนี้นอนหลับฝันดีกันนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามแม่น้ำหนึ่งไว้นะ แล้วเดี๋ยวมาฟังกันค่ะว่านิทานเรื่องต่อๆไปเป็นอะไรค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า ราตรีสวัสดิ์ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ